สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า ตามกันตอบแนวทางหวยฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมแนวทางของวันเสาร์จ้าวันที่สิบเดือนห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราจะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยมัดรวมมื้อวานจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเลขเด่นมื้อวาน เด่นสามกับเจ็ดจ้าสำหรับมัดรวม ผลจะน้อยรอบแรกรอบเฉพาะกิจ สามตัวบนสองหกหนึ่งล่างสี่แปด ถือว่าพลาดไปเนาะ สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า หนึ่งศูนย์เจ็ดล่างแปดศูนย์สำหรับศูนย์เจ็ดแนวทางของเฮาเข้าเจ็ดศูนย์จ้า เน้นเด่นเจ็ดเน้นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเข้ามาเจ็ดศูนย์เนาะเข้าตัวกลับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดของเฮามาจ้าสำหรับ พิเศษบนจ้า ล่างศูนย์แปดนี่พลาดไปโอ้โหศูนย์ ศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สำหรับน้อยรอบปกติจ้าแปดศูนย์เก้าล่างเจ็ดศูนย์บนพลาดไปจ้าแปดศูนย์เก้าล่างเจ็ดศูนย์รอบปกติมาตรงๆโอ้สำหรับเจ็ดศูนย์นี่สองเด้งเลย สำหรับรอบพิเศษเขาตัวกลับศูนย์เจ็ดรอบปกติเจ็ดศูนย์ตรงๆจ้าเด่นเจ็ดวิวเจ็ดมาสำหรับรอบ Vip จ้า สองเจ็ดหาล่างแปดหาโอ้หาบนหาล่างเจ็ดหาแปดหาเนาะสำหรับบนเจ็ดหาจับคู่พลาดไปจ้าไปบ่ถึงเนาะเสียดไปเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเข้ามาเจ็ดหาเด่นเจ็ดเจ็ดของเฮามาจ้าโอ้สำหรับเด่นสามของเฮานี่บ่มาเลยเนาะ สำหรับสูตรสามตัวของเฮาถือว่าเสียดไปอีกเนาะถือว่าเสียดไปอยู่นิดเดียวนะจ๊ะสำหรับ น้อยรอบ Vip จ้ะ Vip เข้ามาสองหาอ่าสองเจ็ดหาแนวทางของเฮาสุดสามตัวบนหาหนึ่งเจ็ดหาห้ามีจ้ะเจ็ดมีสองกับหนึ่งจ้ะแต้มเดียว สำหรับสุดสามตัวบนเนาะ โอ้โหเสียด สำหรับผลฮานอยมารวมของเฮาคือตามนี่เลยจ้าวันที่สิบมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้แอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้ค่อนข้างมีหลากหลายแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคอิจากหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์สำหรับสายหุ้นนะจันทร์ถึงวันศุกร์จะเจอกัน แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจะฮานอยนี่คือเจอกันทุกวันเนาะ ฮานอยลงให้สองสูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยจ้ะสำหรับลาวพัฒนาลาวพัฒนาก็ลงให้สองสูตรจะเม็ดเดียวกับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้ะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮามื้อวานก็ถือว่าปังๆเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะโอ้โหเต็มๆจ้ะบนล่าง สำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ เกินต้าน ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันเนาะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานถือว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามารับชมแนวทางให้กำลังใจแอดจอย แบบ ค่อนข้างหลัก หลายอยู่เนาะเมื่อวานถือว่าโชคโชคกันไปเนาะจ้ะ สำหรับผลสรุปผลสรุปลาวพัฒนา รอสรุปกันอีกที่คือมือลงแนวทางเนาะจ้ะคือวันจันทร์เลยเนาะ สำหรับมื้อนี้การรุ่นน้อยกันต่อจ้าสำหรับน้อยมาร่วมมื้อนี้ให้เด่นศูนย์กับสอง จับคู่ศูนย์ สอง ศูนย์ สามศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สำหรับเด่นสองสองจับคู่สอง สามสอง สี่สองห้า สองหก กันจากกันเด่นเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสองอยู่ชุดกันจ้ะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามตัวบนจ้าเมื่อวานเสียแต้มเดียวสามตัวบน สำหรับสูตรสามตัวบนมื้อนี้มีเจ็ดศูนย์สอง แปดสองห้า หกศูนย์สี่ คู่สุดท้ายจะวางให้ สองเจ็ดหนึ่ง อ่านี่คือสูตรสามตัวบนฮานอยมื้อนี้จ้า สำหรับตัวเน้นจ้า สูตรสามตัวบนขอเน้นหกศูนย์สี่ กับ แปดสองห้า นัวแอสำหรับชุดกันจ้าเน้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สองหก กับสองห้า ศูนย์สามกับศูนย์สี่สำหรับตัวเน้นคือตามนี้เลยเนาะ <coughs> มักตัวได้ชอบตัวได้เปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้า สำหรับฮานอยมันร่วมแอดจะให้ร่วมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง Vip จ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในฮานอยรอบปกติรอบใดกะ เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทาง มีข่าวมีรุดเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า